สวัสดีครับเกษตรกร มือใหม่ที่คิดปลูกกระชายนะครับ ระยะร่องกว้างประมาณ 4 เมตร สปริงเกอร์นี่ผม ปั่นดินใช้รถไถนาปั่นดินเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวผมจะ สาธิตในการตีหลุมปลูกให้ดูนะครับ ตีหลุมไม่ต้องลึกครับเฉพาะหน้าจอบปลูกทีขนาดนี้ครับ ขนาดนี้ปลูกให้ทีเท่าไหร่ยิ่งดี ลึกประมาณ15 เซน ลึก15 เซน เสร็จแล้วก็เอาหัวพันใส่หลุมหรือถ้ามีขี้วัวก็ ขี้วัวกบๆใส่ แล้วก็ปิด ให้เรียบร้อย ครับ เดี๋ยวส่วนต่อไป ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ กระชายของผมชุดก่อนมีต้นอยู่ ส่วนตอนนี้ต้นยุบแล้วปิดฟางแล้วกระชายชุด ที่ผ่านมานั้นอยู่ประมาณ6-7 เดือนนะครับราคาไม่ดีผมก็เลยไว้ใต้ดินไปก่อน นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูแปลง ที่ จะขุดให้ดูหัวว่าพันพวง พันลักกล้วยเป็นยังไงสำหรับเกษตรกรนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูแปลงนี้นะครับผมปลูกตั้งแต่เดือนพฤษภาปีที่แล้ว มาตอนนี้ก็เดือนเมษาเข้าพฤษภาครบ1 ปีนะครับ หลังจากที่ปลูกมาช่วงนั้นราคาไม่ดี ผมก็เลยปิดฟางต้นยุบไปแล้วปิดฟางเอาไว้รอราคาถ้าราคาไม่ดีก็ดึงเกมไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะลองขุดให้ดูนะครับว่ากระชายของผมนี้แปลงนี้ เป็นพันพวง นะครับ ส่วนมากเขตนี้จะปลูกกระชายเป็นพันพวงนะครับ เดี๋ยวผมจะขุดให้ดู ว่า หัวใต้ดินมันเป็นยังไงครับผมก็ยังไม่ค่อยได้ขุดให้ดูให้เกษตรกรดูเพราะเกษตรกรรายใหม่ถามว่า พันพวงเป็นยังไงหัวเป็นยังไง นะครับ ส่วนตะกี้ที่ถ่ายทำมาแล้วปีนี้ผมก็เริ่มปลูกแล้ว2 แปลง อีกแปลงหนึ่งกำลังปลูกอีกแปลงปลูกเสร็จแล้วที่จะคุมรอปิดฟางส่วนแปลงนี้ กระชายปีที่แล้วปลูกพฤษภาปีที่แล้ว นะครับ เดี๋ยวจะดูว่า หัวเป็นไงครับ เดี๋ยวผมจะลองขุดดูตรงนี้นะครับว่าหัวเป็นไง ตอนนี้ดินค่อนข้างแข็งหน่อยหนึ่ง คือ ไม่ได้รดน้ำ <laughs> หัวมันอยู่ใต้ดิน นี่หัวอยู่ที่ก้อนดินนี่นะครับ อันนี้ไม่ดี เดี๋ยวขุดจุดนี้จุดหนึ่งครับ เดี๋ยวลองซูมดูจุดอื่นบ้าง ว่าเป็นไง ลองขุดแบบนี้ดู แต่อ้อยมันหนาต้องกวาดหน่อย หัวอยู่ที่ก้อนดินนะครับ อันนี้ เงาใหญ่กระชายเด้งเดียวนะครับ ยังไม่ใหญ่ถ้าสองเด้งเงาจะใหญ่มากกว่านี้ อันนี้ครับ ขุดมาแล้วสองกอสามกอติดกันเลยเขาปลูก ถี่มาก ต้องไปล้างน้ำถึงจะออกมาดูเห็น ต้องไปล้างน้ำก่อนครับ เดี๋ยวผมจะลอง ขุดดูตรงนี้ครับ ว่ามันเป็นไง ดูอันนี้ก่อน โอ้ขึ้นสองกอเลย นี่ครับหัวมันอยู่นี่ ก้อนดินนี้ก้อนหนึ่ง ให้ดีนะครับต้องไปล้างน้ำ <coughs> ล้างน้ำ ออกมา โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูล้างน้ำกันก่อนครับ มีน้ำนี้ผมเอาจากที่ขุดมาใช้น้ำประปาล้างนะครับธรรมดาต้องใช้มอเตอร์ ล้างให้ดูว่ากระชายพันพวงหัวเป็นไงกอเป็นไง นี่กระชายปีเดียวนะครับเขาเรียกเด้งเดียวภาษาชาวบ้าน ล้างดินออกหัวจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่พันพวง ก็อ้วน สวยอันนี้ใช้ได้ ตลาดต้องการมากๆเลยครับพันนี้น้ำหนักดีนี่ก้อนครับ ใช้น้ำประปา ล้างมันก็ จะช้าหน่อย อันนี้ก็ดีครับ เกือบครึ่งกิโล พื้นเพบ้านผมก็ปลูกกระชาย ปลูกกระโพด เลี้ยงวัว ทำไร่อ้อย บางเจ้ามีชลประทาน มีบ่อบาดาล ถ้าน้ำตื้นก็9 วา นี่นะครับ กระชายพันพวงรูปลักษณ์เป็นอย่างนี้ครับ สำหรับที่จะทำหัวพันธุ์นะครับอีกหน่อยหนึ่ง ก็เด็ดไข่ออกไข่ออก ไข่ออกนะครับ ลากออก ให้เหลือแต่หัวล้วนๆอาจจะมีติ่งเอาอันนี้ปลูกมันไม่ใช่เอาอันนี้อันนี้เป็นอันปลูกมันนะครับแล้วก็พืชผักก็แล้วแต่ใครถนัดอะไรก็ทำกันไป แต่กระชายก็เป็นพืชปีที่รอราคาได้ถ้าราคาไม่ดีเราก็ รอราคาขึ้นเมื่อไหร่เราก็ขุดไว้2 ปีก็ยังได้เลยครับแต่ต้องปิดฟางต้นช่วงที่ต้นยุบ สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับต้องการพันธุ์กระชายผมยังมี แบ่งพันธุ์กระชายที่จะปลูกให้ได้ท่านพี่น้องเกษตรกรเป็นบางส่วนนะครับ คือปีนี้นะครับพันธุ์กระชายค่อนข้างจะหายากครับ มีพี่น้องเกษตรกรบางส่วนได้ติดต่อนำพันธุ์กระชายของผมไปตอนนี้พันธุ์ชุดนี้พร้อมปลูก เดือนพฤษภางอกแน่นอนครับพันธุ์ชุดนี้เก็บแห้งดี พร้อมที่จะปลูกได้เลยครับสวยมากนะครับ แห้งดีมากๆเลย เกษตรกรครับที่ต้องการพันธุ์กระชายติดต่อมาตามเบอร์โทรศัพท์ที่ผม ได้ส่งไปนะครับขอสวัสดีครับ